ได้ไปอย่าไปทุบหลอดแตกเด้อเดี๋ยวไม่ได้ใช้หัวน้ำหอมวิธีการใช้ให้คุณหาไม้แหลมไม้ลูกชิ้นก็ได้ไม้จิ้มฟันก็ได้ทิ่มตองลูกยางนี่ไงใช้มากเรากดมากใช้น้อยเราก็กดน้อยแบบนี้เด้ออาบน้ำเสร็จเอาไปทาในจักรแล ซ้ายขวาข้างละหยดเดินไปเลยหอมทั้งวันตู้เสื้อผ้าเหม็นตะขี้แมลงสาบเปิดออกมาหยดใส่ตู้เสื้อผ้าสักหยดหนึ่งปิดไว้สักพักเปิดออกมาหอมทั้งตู้หมอนบางคนนอนน้ำลายยืดน้ำลายไหลเหม็นเหม็นชิบหายเลยหมอนเอาไปหยดใส่หมอนสักหยดหนึ่งนอนไปเลยหอมตั้งแต่อาบน้ำเสร็จใส่เสื้อผ้าเสร็จสลัดใส่เนื้อใส่ตัวไปนั่นก็ได้ เดินไปเลยหอมตะวันไอเดี๋ยวหัวน้ำหอมผมแจกให้ฟรีเด้อแต่ผมขอค่าหลอดคืนได้ไหมไปซื้อที่ห้างบิ๊กซีโลตัสหลอดนี้หลอดละ25 บาทแต่ตรงนี้พิเศษไปไม่ขอมากขอหลอดนี้หลอดละ5 บาทพอขอหลอดละ5 บาทพอคนไหนรักความหอม ซื้อไปซื้อไปไม่ขอมากไม่ขอมาก ขอ5 บาทพอกราบขอบพระคุณคนไหนรักความหอมซื้อไปนะนี่ให้หนูด้านนี้1 หลอดวิธีการใช้อย่าไปใช้เยอะใช้น้อยๆก็พอ กราบขอบพระคุณเขาบอกทาผัวหอมเมีย ทาเมียหอมผัวทาในมุ้งยุงไม่กัดทาในวัดผีจะไม่หลอก เขาบอกทาในคอกควายจะไม่ขวิดนะฮะนี่เนี่ยเราอ่านมันอาการมาร้อนมันเริ่มหงุดหงิดแล้วไอ้ตัวนี้